สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสอนการใช้งานแอปพลิเคชัน Zoom ในมือถือนะครับ ในเนื้อหาวันนี้จะแนะนำเกี่ยวกับการสมัครสมาชิก การลงชื่อเข้าใช้ด้วย Account ของ Google นะครับ แล้วก็การเข้าร่วมการประชุมครับ หลังจากเปิดแอปพลิเคชัน Zoom เข้ามาแล้ว จะพบกับหน้าตาให้เลือกว่าจะเริ่มการ Join a Meeting เลย Sign up หรือ Sign in ผมจะแนะนำให้ทำการ Sign in เมื่อกดคำว่า Sign in ตรงล่างขวาแล้ว จะพบกับแบบฟอร์มให้กรอก Email Address และรหัสผ่าน ให้กวาดสายตาลงมาด้านล่างครับ ตรงที่คำว่า Google กดหนึ่งครั้ง จากนั้นระบบจะให้เลือกบัญชี Google ที่ผูกไว้ในเครื่อง หากมีหลายบัญชี กรุณาเลือกบัญชีที่ต้องการ หรือกรณีตัวอย่างนี้มีบัญชีเดียวก็กดที่ชื่อบัญชีนี้ครับ หากผู้ใช้งานยังไม่เคยสมัครใช้งาน ระบบจะให้ผู้ใช้งานสร้าง Account ด้วยอีเมลที่เลือกไว้เมื่อครู่ ให้กด Create Account เพื่อทำการสร้างบัญชี Zoom ขึ้นมาครับ หรือหากเราเคยสร้างบัญชีด้วยอีเมลนี้แล้ว ระบบจะนำเข้าไปสู่โปรแกรม Zoom เลยในหน้าตาแบบนี้นะครับ ในคลิปนี้จะขอแนะนำวิธีการเข้าร่วมการประชุม หรือเข้าร่วมการเรียนออนไลน์ด้วย Zoom นะครับ กดเลือกคำสั่ง Join จากนั้นให้ระบุ Meeting ไอ ดี ซึ่ง Meeting ไอ ดี นี้นะครับ จะเป็นตัวเลขทั้งหมด สิบ ตัว จะได้รับจากผู้สอน หลังจากกรอกครบแล้วกดปุ่ม Join Meeting หากการประชุมนั้นถูกกำหนดให้ต้องใส่รหัสผ่าน ระบบจะให้ระบุรหัสผ่านที่ถูกต้อง ซึ่งผู้ที่สร้างห้องหรืออาจารย์จะเป็นผู้แจ้งรหัสผ่านนี้ให้แก่ตัวผู้เรียน เมื่อใส่รหัสผ่านแล้วกดโอเค แอปพลิเคชันจะให้เราเลือกว่าต้องการเข้าประชุมด้วยวิดีโอไหม หากเราต้องการเข้าร่วมประชุมโดยไม่ต้องการแสดงวิดีโอของเรา ให้เลือกอันที่สอง ในกรณีนี้ขอให้กดปุ่ม Join with Video จากนั้นแอปพลิเคชันจะนำเข้ามาในห้องประชุม หากไม่ได้ยินเสียงการประชุมให้สังเกตรูปมุมล่างซ้าย จะมีคำว่า Join Audio ให้กดแล้วเลือกคำสั่ง Call via Device Audio เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะพูดคุยและได้ยินเสียงตามปกติ ในกรณีที่ผู้เข้าร่วมประชุมไม่สะดวกในการใช้แอปแบบปกติ แอปพลิเคชันมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Safe Driving Mode เพื่อให้ท่านสามารถที่จะรับฟังการประชุม และหากต้องการพูดสามารถกดปุ่ม Tap to Speak เพื่อเริ่มการพูดของท่าน จากนั้นกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดไมโครโฟน หากต้องการออกจากห้องประชุม ให้กดปุ่ม Leave บริเวณมุมบนขวาของหน้าจอเพื่อออกจากการประชุมสำหรับคลิปนี้คือขอแนะนำสั้นๆ คร่าวๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ